ทราบกายไว้ครับเดี๋ยว PoppyZaa Channel ตอนนี้อยู่ในเกม Bombergrounds อ่าวันนี้ผมมาพร้อมกับชุด costume เจ้าไก่นะครับ แต่คนที่ตัวใส่นั้นเป็นเจ้าหมาป่าอ่า <laughs> ตัวละครนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครที่ โหดเหมือนกันฮะถ้าเล่นเป็นก็พุ่งเข้าใส่ศัตรูนะครับ แถมเก็บของไอ้พวกฟังนู่นนี่นั่นได้เลยทันทีเนาะแล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูนะฮะเป็นตัวหนึ่งที่ที่ใช้ได้นะ ผมชอบนะ แต่ค่อนข้างเล่น เล่นมันไม่ใช่เล่น มันมันค่อนข้างเปราะบางนิดนึง ไป มาปะทะกันนะฮะ วันนี้เป็นด่านอะไรเนี่ยอุ้ยเข้ามาเริ่มมาก็ใส่ skill เราใส่เราเลยเหรอฮะเฮ้ยอย่า โอ้โอ้ยโอ้โหโอ้โหดูเลือดดูเลือดเลือดกูน่ารักเลยเลือดกูน่ารักเลย ไป อย่านะ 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 เราเราโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตายตาย <laughs> เลือกไม่ถูกเลยไปทางไหนเมื่อกี้ ระเบิดเยอะเกิน โอ้ยตายแล้ว เราก็ต้องปล่อยให้เพื่อนเขาเล่นไป แล้วเพื่อนตายเราตายสองแล้วนะ อืม ชุด costume ไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้นได้อย่างใดนะไอ้นั้นแฮมสเตอร์แฮมสเตอร์นั่นก็ก็ก็ดีนะ อ้าวฆ่ากันเองไอ้พวกนี้ ตลกดี ไหนดูทีมเราดิ นี่ เป็นไงล่ะกำลังก็เลือดเลือดเหลือนิดเดียว เครียดเครียดเครียด ไอ้คนชื่อนูบเครียด ไม่โดน นั่นไงเรียบร้อย <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวเราแก้ให้ ไม่ต้องห่วง ชนะแน่นอน นะเฮ้ยอ่ะ แล้วเรื่องอะไรเหรอจะให้แกไปตีเราเหรอเออ โอ้โห เฮ้ยได้ได้ยาวอ่ะได้ยาวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหอะไรเนี่ย นี่แน่ตีฟาดไปทีนึง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิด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  ระเบิดระเบิดเออ เอออย่าอย่าวะ ไม่โดน ไม่โดนไม่ให้โดนด้วย กูไม่ให้โดนด้วยเฮ้ยตายเออสวยงามโอ้โหเก็บของ ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง นั่นแหละนั่นแหละจัดการเล่นงานมันเลยเล่นงานมันเลยอย่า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 เก็บอย่าเก็บไม่ให้เก็บ <laughs> กลัวอะไรล่ะมาดิครับเฮ้ยอ่ะกูซัดก่อนเลยอ้าวโดนซัดแล้วมันเก็บเลือดเราอ่ะจะเก็บเลือดอ่ะ งานงอก งานงอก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 โดนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบโดนแล้วเฮ้ยไปนี่แน่โดนงานนี้โดนโดนโดนไปไหนโดนเฮ้ยเออชาร์จได้เต็ม max เออเรียบร้อย triple kill ทีมตัวเองด้วยโอ้ยโคตรเจ๋งเลยเออนั่นแหละเรียบร้อยสวยมาก ยอมกันที่ไหนล่ะ <laughs> กลัวอะไรล่ะมาสิหมาป่านี่แม่งสุดจีนสุดจริงๆนะ โอ้โห ผมได้ skin มาระเบิดมาด้วยแหละ สวยไหม โอ้ยระเบิดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแต่ถ้าโดนก็คือตายนะ <laughs> มา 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 มามาโหลดนานจังเลย <laughs> กว่าจะมา มา โอ้ผู้เล่นล้วนๆนะ จัดไป โอ้ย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 ค้างคาวค้างคาวค้างคาวโอ้โหมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอทีเดียวตายเลย ร้ายจริงๆค้างคาว ระวังโดนระเบิดนะกระต่ายน้อยเจ็บนั่นน่ะ อือเรียบร้อยแล้วเพื่อนกูเหลือคนเดียว เจอแบบนี้ก็ ง่อยเลย อืมเรียบร้อยโดนเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วตายแฮมสเตอร์กูแฮมสเตอร์กูไปแล้วแฮมสเตอร์กู แฮมสเตอร์กูมันมาเป็นตี้ปะเนี่ยเรียบร้อย เฮ้ยอย่าไปยอมเขา อย่าไปยอมเขาง่ายๆสิ อย่าไปยอมเขาง่ายสิ อืม อย่ากูรู้มึงจะเล่นระเบิดนิสัยไม่ดี เฮ้ย เอาสิโดนโดนเดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวกูจะโดนด้วย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหวางระเบิดกี่ลูกวะน่ะ วางเยอะเหลือเกินวางเยอะเหลือเกิน วางเยอะเหลือเกินเก็บเก็บก่อน ขอเก็บก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อืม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 เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยตาย เก็บของ เก็บเก็บของ เอ้ย อย่าอย่านะ อย่านะ อย่าอย่านะอย่านะระเบิดตัวเองกูจะมาตายด้วยระเบิดตัวเองไม่ได้นะ เฮ้ย ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว โอ้โหโดนสามคนลุมอ้าวระเบิดทีมจะโอ้ยกูตายเอา สี่สามสองอย่านะอย่า อย่าอย่ากูรู้มึงจะทำอะไรอย่ามันจะลุมตีกู โอ้ยปวดหัวปวดตับปวดปวดแสบปวดร้อนทาถูทาถูยาหมองตาถ้วยทองไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อยากจะพูด <laughs> วางระเบิดไปก่อนลูกหนึ่ง เกเอ้ย ระเบิดทีมเดียวกันเฉยจะปวดหัวโอ้ โห เอาระเบิดไปไกล อืมกัดไปสักทีหนึ่ง หนึ่งสองสาม เฮ้ยอะ อย่า อย่าอย่าทำอะไรกูเลยกูยังเด็กน้อยหอยสัง กันแน่ นี่เดี๋ยวเอาไปนู่นเรียบร้อยกัดอีกทีนึงไปแล้ว <laughs> เอาระเบิดไปไกลๆอย่าไปแถวนี้ อย่าเดี๋ยวโอ้โหทีมเดียวกันนะเท จะตายเอาก็เพราะว่าระเบิดทีมเดียวกันเนี่ยแหละ ต้องฮิวตัวเองก่อน นะฮะฮิวตัวเองก่อนอย่านะโอ้โหโอ้โหแกเล่นอะไรกันเนี่ยฮะฮะ อืมอืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดอ่ะโอ้โห ไม่เคยจะ เออตายนะตายนะไม่โอ้ย นี่แน่นี่แน่กด skill ใส่เลย มามามา ไอ้ตีเมื่อกี้แม่งกูเจอสามคนกูแค้นมากเลย ระเบิดตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มแม่ตุ้มมาตุ้มแม่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ว่าแล้วว่าต้องโดนงี้ เดี๋ยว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 เอาไปไกลๆก่อนเอาระเบิดกูไปโดนใครบ้างวะนะกูไม่รู้เรื่องเลย เออไปโดนใครไม่รู้เรื่องเหรอร้อยแปดแปด มาเรามาเปลี่ยนโหมดกันดีกว่านะครับเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง โหมดเก็บเป็ด ว่าจังไดละโหมดเก็บเป็ดนะนี้ ว่าจังได มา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  น่าน่าจะเจอบอทแล้วล่ะดูดูดูจากสภาพอะ เฮ้ยแต่อันนี้น่าจะคนเล่นนะไอ้ข้างๆเราเนี่ย คนเล่นยังไงวะเนี่ยเล่นให้ปวดหัวด้วย ฮะเจ็บของ เก็บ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 โอ้โหเจ็บเจ็บนะนั่นน่ะทำกูเจ็บแสบมากเลยนะพวกมึงเนี่ยอย่าอย่าอย่าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วเกือบเกือบเกือบจะตกลงมันเป็น skill โจมตีเนี่ยกูจะเอามาหนีเนี่ย เฮ้ยเก็บเก็บยาเก็บยา ยายาโอ๊ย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  โอ๊ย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 โดนแมวอัดตูดอย่ามาอัดตูดแถวนี้ ได้แล้ว โอ้จะตายจะตายอย่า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 กูยังไม่อยากตาย กูยังไม่อยากตาย อย่านะกูจะเก็บยา เก็บยาทันอยู่เก็บยาทันอยู่ เก็บยาเก็บยาทันเก็บยาทันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนึกว่าระเบิดมาถึงนี่ เก็บเก็บเก็บครับเก็บ อะไรล่ะโอ้จะตาย เอาระเบิดตัวเองว่ะนะเฮ้ยเป็ดสี่ตัวว่ะ เป็ดสี่ตัวแล้วมันเก็บยา ถ้าจะเอายาเดี๋ยวไปเก็บยากู เก็บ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  อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ไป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 ไหนก็ไปไปเดี๋ยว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 ระวังระวัง โอ้ยยาเพียบเลย กับเป็ดอีกห้าตัว เอายิงเป็ดสักทีดิผมรออยู่ อย่านะอย่ามาแถวนี้ เฮ้ยอย่ามาเก็บยาโอ้เก็บยายายากูยา อย่าอย่าทำเราเลย เออ เออ ระเบิดเราแม่งไปทำร้ายใครบ้างก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมดแล้ว นั่นแหละตีมันออกไป ตีมันออกไปจะเอาป่ะ โอ้ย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  เออ อย่าได้อย่าอย่าโอ้โหเดินโคตรช้าเลย <laughs> อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้มันเดินเป็นขบวนรถไฟเลย เราจะมาปิดฉากเกมนี้ด้วยการเล่นเก็บเป็ดอีกตาหนึ่งนะฮะพอนะครับพอ โอ้ย ทรงเฮ้ยด่านเปลี่ยนเหรอ เหมือนด่านเปลี่ยนไม่ด่านเดิมไม่ได้เปลี่ยนหรอกหลงหลงไม่มีอะไรหรอกมันหลง โอ้ยตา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 ยระเบิดลงเพียบเลยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเก็บ แทนที่ได้เก็บเป็ดกูต้องเก็บโอ้โหเลือด เลือดนี่เลือดหรืออะไรเลือดหรือเสมหะ เอา เก็บค่ายานะ เก็บเป็ดก่อน ขอเป็ดหน่อยขอเป็ดหน่อยระเบิดไปโดนใครบ้างวะกูไม่รู้งงไปหมดแล้ว เดี๋ยวโอ้โหอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปไกลๆเลยระเบิดเดี๋ยวระเบิดใครก็ไม่รู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตาย เฮ้ยยาต้องเก็บยาก่อนเฮ้ย damage อะไรก็ไม่รู้เก็บเก็บให้หมดมีของอะไรเก็บก็เก็บอืมระเบิดกูไม่รู้โดนใครอีกเออเอาเอาเอาดิเอาดิเอาเอาเอา damage damage กูเยอะโอ้โห damage กูเยอะเก็บเป็ดกูก็เยอะด้วย แต่ยากูไม่มีเลย เดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะทำอะไรเดี๋ยวตายนะ เก็บไม่มียาก็เก็บดาวไปก่อนนะดาวก็เหมือนดาวแหละแค่เพิ่มเลยนิดเดียวเองเก็บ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  มีอะไรก็เก็บ ไอ้เนี่ยตีให้เจ็บ ไอ้เนี่ยตีให้เจ็บ ไอ้เนี่ยไม่รู้ไม่โดน มันเหมือนจะไม่โดนมันเหมือนจะโดนแต่มันก็ไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวระเบิดเฮ้ยเดี๋ยวระเบิด damage level สองโอ้โหระเบิดใครก็ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวไอหมี ไอหมี มานี่ไอหมี ไอหมี มันเก็บยามันเก็บยา เออโดนระเบิดตัวเองเข้าไปนั่นแหละ เออไอหมีไอหมีไอหมีมองได้แล้วโอ้โหมันกด skill อยู่ ไปเลยไปเลยไอหมีไอหมี <laughs> เป็ดแปดตัวเป็ดแปดตัวเดียวเป็ดแปดตัวเดียวเดี๋ยวหยุดยิงก่อนหยุดหยุดยิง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 เดี๋ยวกูจะตาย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  อย่าพึ่งอย่าโอ้ยโอ้ยมันลุมตีแล้วมันลุมตีแล้วอย่า เออเอาไป ไอ้เดี๋ยวโอ้ตายโอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยตายตายตายแพ้แพ้อีแบบนี้แพ้แพ้แน่เลย แพ้แพ้โอ้ยเวรกรรม สภาพหมดสภาพนะฮะหมดสภาพเลยจริงๆโอเคแต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอไฟมานะถ้าชอบเกมนี้นะก็บอกด้วยจะได้เอามาถ่ายกันเฮ้ยสนุกดีสนุกดีสนุกดีโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ See ya สวัสดีครับ